ผมฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์ยิม
หรือว่าชื่อเดิมชื่ออะไร
เพชรศรีถนนชัย
วันนี้เราเจอกับเอกพิทักษ์
นักมวยอย่าเพิ่งมาชั่งนะ
ครับ
เคยปะทะกันไหม
ครับขอเปลี่ยนชื่อก่อนนะ
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
อ่า
ร้อยสี่ครับ
ผมแค่มาบอกว่า
ร้อยสามร้อยสี่
ร้อยสี่ครับ
เปลี่ยนชื่อ
เขาขึ้นไปร้อยสามนะ
ฉันเงินเล็กนะ ตัวเดียวกันแต่ว่าที่เปลี่ยนชื่อ
ตอนแรกเขาขอเพิ่ม
เอาเวนี้แล้วกันนะเราซ้อมอยู่ไหนซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ที่กรุงธนครับ
ที่ค่ายอะไร
ปานิวัฒน์ครับ
อ๋อกี่วัน
หนึ่งเดือนครับ
เราเป็นมวยเข่าหรือมวยฝีมือหรือมวยไง
ได้หมดครับ
ได้หมดเข้ามาไงไปอย่างนั้นชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วตอนนี้
หกสิบกว่าครั้งได้
หกสิบเจ็ดสิบน่าจะมีสามไฟล่าสุดชนะกี่ไฟ อย่าบอกแพ้หมดนะ
ไม่ จำไม่ได้
อาชนะล่าสุดชนะหรือแพ้
ล่าสุดแพ้
แพ้ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสามต่อให้เขาไปสามจุดเก้า
โอ้ยต่อเยอะนะ
ใช่
ร้อยสามนี่โอเคไหมเวทนี่เราต้องคุมไหมหรือว่ายังไง
ก็ไม่ผมว่าร้อยสามกำลังพอดี
สบายสบาย
ครับ
กินอิ่มนอนหลับนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สุพรรณบุรี
น้ำหนักปล่อยๆทีนึง
ห้าสิบเอ็ดครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับเย็นนี้คู่สองเต็มที่แน่นอนนะ
เอาโบนัสกลับบ้านเลยนะ
ครับ
อย่าเลยค่าตัวโอเคขอให้โชคดีน้องชาย <laughs>
เอกครับก้อยบางคอแหลม
เอกพิทักษ์กล้วยบางอะไรวันนี้เท่าไหร่ร้อยสามปอนด์ ล่าสุดเราชกกี่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสอง
วันนี้ร้อยสามนะ
ครับ
คุมไม่ร้อยสามเนี่ย
ครับ
คุมกี่โล
ประมาณสี่โล
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ตอนนี้จังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์นะเราเป็นมวยประเภท
เตะขาต่อยหมัด
เตะขาต่อยหมัดเป็นไงสีเพชรศรีธนญชัยได้ไม่เคยชกนะ
ไม่เคย
เขาประเภทยังไง
เข่า
เข่านะเราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
สี่สิบครั้ง
สามไฟล่าสุดชนะกี่ไฟ
แพ้
แพ้แพ้
แล้วก็แพ้อยู่ราชดำเนินไฟหนึ่งแล้วก็ต่อยอยู่บ้านนอก
เอาบัดนอกก็ถือว่าวันนั้นวันที่นั่นเลยวันนั้นร้อยร้อยสองอ่ะ
สอง
วันนี้ร้อยสามนะ นี่ถือว่าไฟอำลาที่นี่เลยวันนี้
ครับ
อ่ะไม่มีปัญหาร่างกงร่างกายพร้อม
พร้อมครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
สุรินทร์
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับโอเคก็อยู่นี่ครับ